ฝึกออกเสียงภาษาอังกฤษง่ายๆใน Google นะคะ อย่างแรกก็กดค้นหาคำศัพท์แบบนี้ไปเลยนะคะ
Rabbit.
แล้วเราจะเห็นว่ามันขึ้นมารูปปากตรงเสียงตรงนี้เนาะ เราก็กดเข้าไปเลยค่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาตรงนี้เนาะ จะสังเกตเห็นว่าตรงนี้จะเป็น pronunciation นะคะ เขาจะบอกวิธีการออกเสียงแล้วโดยเรากดปุ่มเสียงตรงนี้เนี่ย
Rabbit.
เราก็สามารถดูรูปปากในการออกเสียงของเขาได้นะคะ
Rabbit. Rabbit.
โดยเป็นวิธีการฝึกออกเสียงได้ง่าย ๆ เลยค่ะ เพียงแค่แบบว่า เราใช้ Google นะคะ หรือเราจะกด Speak Now ตรงนี้ก็ได้ เป็นการอัดเสียงของเราแล้วเขาก็จะประเมินว่าอยู่ในระดับไหนเนาะ อ่าหรือว่าใครจะแบบว่าต้องการให้มันช้าก็กดเปิดตรงนี้นะคะ เขาก็จะออกเสียงช้าๆให้เราดูเนาะว่าเป็นยังไง จะเป็นการเลือกสำเนียง British หรือว่าอเมริกันก็ได้นะคะ ว่าเราจะเลือกสำเนียงแบบไหนเนาะ ก็เป็นวิธีการนะคะสำหรับการฝึกอ่านภาษาอังกฤษได้ง่าย ๆนะคะ หรือว่าใครจะ search แบบนี้ก็ได้นะคะ มันก็ขึ้นมาเหมือนกันเนาะ โดยที่จะมีสำเนียง British แล้วก็สำเนียงอเมริกันให้เราเลือกตรงนี้เลยนะคะ โดยถ้าเราดูข้างบนนี้เนี่ย ถ้ากด overview ก็จะเป็นพวกข้อมูลอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นการตัวอย่างการใช้ประโยค การออกเสียง แล้วก็คำเหมือนคำต่างนะคะ ซึ่งเป็นวิธีการที่แบบว่า Google ได้พัฒนาขึ้นมานะคะ เราสามารถหาในนี้ได้เลย